สวัสดีครับ คลิปนี้กับผมเป็น Ferostear Channel นะครับจูเบจูเบซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทามาแนะนำระบบ Dragon Rune ในเกม Dragon Nest Evolution นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับระบบธาตุที่มีผลไปถึง skill เลยนั่นเอง ก่อนอื่นเราจะได้ ไอตัว Dragon Rune เนี่ยมาเป็นสีขาวก่อนในตอนแรกนะครับ แล้วเราสามารถสังเคราะห์ให้มันกลายเป็นสี เขียวสีฟ้า สีทอง สีม่วงอะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆ นั่นเอง แล้วก็ต่อมาก่อนอื่นที่เรา นั้นจะไป หลอมกัน คือตัวผมมันไม่มีแล้วแหละ จะถามว่าเราจะได้จากไหนนะครับ ให้เรามากิจกรรมแล้วมาที่เดี่ยวนะ แล้วก็เลือกไปที่ Seal Breaker โดยวันหนึ่งนะครับ เราสามารถ ลงได้กี่ครั้งก็ได้ เราลงได้กี่ครั้งก็ได้ แต่ว่า เรา ถ้าเราแพ้ออกมาครับ แล้วเราเข้าไปใหม่นะครับ มันจะเริ่มที่ ด่านที่แบบ เรียกได้ว่า อยู่เท่าเดิมอ่ะ แล้วเราต้องผ่านไป เดี๋ยวตอนนี้ผมจะต้องทำการ เดี๋ยวผมจะไปผ่านให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมจะต้องทำการเปลี่ยน skill ก่อน เพราะว่าเอา heal มาก็ไม่ช่วยอะไรนะครับ เพราะว่า skill heal อ่ะ มันไม่ได้สร้าง damage นั่นเอง ผมก็เลยต้องหา skill ที่แบบตีแรงทำให้ผมมาตีแรงขึ้นนะ ทำ damage ได้มากขึ้น ผมจะเอา skill นี้มาใส่ ปึ๊บ เอามาใส่ตรงนี้ โอเค แล้วผมออกไปผ่านด่านเลย เพราะว่าพลังผมมา เก้าพันห้าร้อย แต่ว่าผมผ่านไม่ผ่าน หกพันห้าร้อย ไปรอบหนึ่ง ก็มาที่หน้ากิจกรรม เข้ามาที่เดี่ยวครับ แล้วก็ชื่อเบเกอร์ แล้วเรากดเริ่ม challenge เลย โดยการเริ่ม challenge มันจะเล่นง่ายตรงที่แบบว่า มาถึงเริ่มต้นนะ เริ่มต้นเลย กด buff รอเลย ทุกสาย กด buff รอปุ๊บ แล้วเราก็ ulti ไปเลย ทุกสายเลยนะ ulti ก่อนเลย เพราะว่า ulti ได้ครั้งเดียวต่อรอบ ปุ๊บ หรือเราจะทำ damage combo อะไรไปสักระยะหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ให้มัน มีโบนัส damage มันจะมีโบนัส damage ตรงนี้ด้วย combo เนี่ยพอเราถึง ห้าสิบ combo damage ulti ของเราก็จะแรงขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะชนะในด่านนี้ได้ขึ้นด้วยนะครับ เพราะบางครั้ง damage เรา อาจจะห่างเหลื่อมไปแค่ประมาณแบบไม่กี่วินาที แค่ หนึ่งถึงสอง วิ อันนี้ผมก็ทำการแบบไล่ฆ่า ปุ๊บเปาะปุ๊บเปาะ ผมต้องพยายามผ่านด่านให้ไว ผมมีเวลาเหลืออีก ไม่กี่วิ อีกสิบวิ ทันไหม ทันเหอะ ทันเหอะ ขอร้อง แล้วเดี๋ยวพอทันนะครับ พอเราลงทันเสร็จปุ๊บ ไปชั้นต่อไป skill ทุกอย่างจะ reset ตอนนี้ให้เรากด buff รอ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำแบบ เออ กดอันนี้ไปก่อน อ่ะ พอ damage คูณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมกด ulti ต่อเลย มันก็จะแรงขึ้น แต่ด่านนี้ไม่น่าผ่านนะ ดูจาก damage ที่ทำได้ตอนนี้แหละ คือแบบไม่น่าทัน เรียกได้ว่าไม่น่าทัน เราไม่ต้อง เรา เราน่าจะไม่ค่อยต้องกลัวตายเลยครับในด่านนี้ กลัว damage ไม่ทัน ดีกว่า แล้วเราอย่าพยายามอย่าลืมนะครับ แบบคอยหลบกระโดดพวกนี้มันจะทำให้ skill ของเราแรงขึ้นครับ ถ้าแบบเราล้มเราหลบ skill อะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยปุ๊บหลบเห็นเห็นมันกระพริบป่ะเห็นมันกระพริบไหม ตรงตรง skill ผมมันจะกระพริบกระพริบอะ นั่นแหละมันทำมันหมายถึงว่า skill ของเราแรงขึ้นครับ แต่ดูดิ damage ผมไม่พอ อ่า โอเคก็ผมก็ได้แค่เมื่อกี้แหละ โอเค ทีนี้ถ้าเราแบบพลังเยอะขึ้นแล้วเราสามารถกลับมาผ่านได้นะ ทีนี้เรากลับไปที่ระบบ rune กันดีกว่า ต่อมาระบบ rune นะครับ มันก็จะมีระบบสังเคราะห์ที่ทำให้ rune ของเราอะแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง โดยที่เราจะใช้ rune ลักษณะเหมือนกัน ก็คือขั้นแรกอะขั้นแรกมันจะมีสองแบบ ขั้นสองมีสองแบบ ขั้นสามมีสามมีสองแบบเหมือนกัน ขั้นสี่ก็มีสองแบบ ขั้นห้าก็มีสองแบบอะไรแบบนี้ ซึ่ง <coughs> ต่อมา ตอนที่ เรารวมเราต้องใช้สามอัน แล้วเราก็ต้องลุ้นว่าเราจะได้อันไหน พอเรารวมเสร็จมันก็จะเป็นขั้นต่อไป ซึ่งตอนนี้ผมรวมมาสูงสุดถึงขั้นฟ้าแล้วนะครับ ขั้นฟ้า แต่ผมก็มีข้อเสียตรงที่ ตอนผมรวมขั้นสีฟ้า ผมดันไม่ได้ เป็นลักษณะอันนี้ ถ้าผมได้เป็นลักษณะอันนี้ใช่ไหมครับ มันจะสามารถเข้าคู่กับอันนี้ได้พอดีเลย เข้าคู่กับอันนี้ได้พอดี คือมันจะเป็นอะไรที่แบบ perfect ที่สุดแหละ perfect ที่สุดแหละ การทำสองอันนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเรามี เพราะมันเป็นการเรียง puzzle อ่ะ เพราะว่าเลี้ยวต่อไปสามสิบเนี่ย มันจะปลดล็อกให้เรา เป็นแบบ แนวตรง แนวตรงสามอันเนี้ย มันจะพอดีล็อกตรงที่อันนี้หนึ่งอันใช่ไหมครับ อันนี้อันที่สอง แล้วก็ขั้นนี้ขั้นที่เป็นสีม่วงก็คือเอาสีฟ้าสามอันมารวมกัน มันจะเป็น แต่ก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นแนวตรงหรือว่าจะเป็นแบบ มุม มุมสามจุด ก็คือยิ่งเราเรียงได้เยอะตัวละครเราก็ยิ่งโหดขึ้นนั่นเอง แล้วก็ต่อมามันจะมีระบบจำนวนสัญลักษณ์รูน ก็คือบนกระดานนี้มีสัญลักษณ์รูนกี่อัน เราจะไปสามารถ ใช้พลังธาตุใน skill ของเราได้ แล้วก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมนั่นเอง แล้วก็ต่อมาคะแนนสะสม อันนี้จะนับตามขั้นเลยนะครับ นับตามขั้นของ Dragon Rune ที่เรามี มันก็จะบวก status status โบนัสอะไรเนี่ยเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ เพิ่มเข้าไปเรื่อยๆ ตามแต้มที่เรามี แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ skill นะครับ มันจะมีระบบธาตุอยู่ด้านนี้ เดี๋ยวผมปิดจอผมก่อนแล้วกันเนาะ อ่าจะมีระบบธาตุอยู่ด้านนี้ครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ครับ ให้เราเลือกอันที่ ธาตุเยอะที่สุดอย่างของผมอะธาตุไฟอะมันเยอะที่สุด ถ้าผมใส่พลังผมเพิ่มขึ้น แต่ที่ผมยังใส่ธาตุมืดอยู่ เพราะว่าผมมองว่าพลังอะมันลดมาแค่ห้าสิบครับ แล้วทำให้ผมสามารถใช้พลังธาตุได้ทำให้ผมสามารถใช้พลังธาตุได้ ซึ่งใครสงสัยว่าธาตุแต่ละอันนะครับ เพิ่มพลังอะไรให้ skill นั้นๆ ก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้ มันก็จะบอกว่า skill พิเศษเฉพาะเสริมแกร่งธาตุมืด เพิ่มระยะการโจมตีและ damage ที่สร้างโดยรวม ถ้าเป็นธาตุไฟของ skill สายฟ้าผมนะครับ มันก็จะเพิ่มเป็นแบบระยะโจมตีและลดเวลา cooldown ถ้าเป็นเสา มันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้เพิ่มความถี่โจมตีและ damage โดยรวม ถ้าเป็นแบบธาตุน้ำก็เพิ่มจำนวน เพิ่มเวลาเสา อันนี้ของไฟก็เพิ่ม damage เพิ่มขึ้นแต่ไม่เพิ่มเวลา คือแบบแรงขึ้นในระยะเวลาที่แบบสั้นๆประมาณนี้แต่ละอันไม่เหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างก็ยังไม่เหมือนกันด้วยนะ แต่ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะทำยังไงให้มันแบบเยอะขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าแบบมันเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่า อ๋อ มัน มันเยอะขึ้นเลย เดี๋ยว อันนี้สังเกตพอดี ตอนแรกผมลืมสังเกตไง ผมเลย ผมเลยเพิ่งงง ตอนแรกผมก็รวบรวมข้อมูลมาแล้วแหละ แล้วผมเพิ่งสังเกตว่า เอ้ย มันเหมือนกันไหม เออ ใช่ มันไม่เหมือนกัน อ่า ก็สามารถมาดูได้ว่าแต่ละตัวของตัวเองอ่ะ มันเพิ่มอะไรบ้าง แล้วก็ต่อมานะครับ หากเราอยากจะเปิดของ skill ขั้นที่สองเนี่ย เราก็ต้องมีแบบ Dragon rune อ่ะเพิ่มขึ้น ก็คือไอสัญลักษณ์ในตาราง ตาราง puzzle ของเราอันเนี้ย ต้องมีจำนวนมากขึ้น ก็คือดูจากตรงนี้ก็ได้ มันก็จะทำให้ตัวเราอ่ะสามารถปลดล็อก skill ได้เพิ่มขึ้น แล้วทีนี้มันมีผลยัน effect skill เลย ซึ่งสวยมาก อันนี้ของผมก็กลายเป็นสายฟ้าสีแดงสีดำเลย จากตอนแรกมันจะเป็นแค่แบบสีฟ้าแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้ แต่กลายเป็นแบบสีดำเลย อย่างเท่อะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับระบบ rune นะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุเบจุเบ